มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ เช่นเคยวันนี้ป๋าแงมช่วยชาวบ้านก็จะพาเราไปลงพื้นที่ ไปติดตามทุกข่าวสารที่เกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จะเป็นเรื่องไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวติดตามรับชมพร้อมกันป๋าแงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ
Okay.
ที่วัดสี่แยกเจริญพรอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมมีวิธีการหาเงินเข้าวัด และหาทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนอย่างไร ติดตามครับ นายนรวีขันธหิรันนายอำเภอกำแพงแสน เป็นประธานมอบทุนการศึกษา ข้าวสาร รองเท้า และถุงเท้า ให้แก่นักเรียนในพื้นที่อำเภอกำแพงแสน รวมเป็นเงิน 172,000 บาทครับ
เป็นความเมตตาของท่านพระครูปฐมสาธุวัฒน์นะครับเจ้าวาดวัดสี่แยกเจริญพรนะครับท่านก็ได้นำเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยไปจัดหานะครับเป็นข้าวสารนะครับแล้วก็รวมถึงรองเท้าสำหรับเป็นของขวัญให้กับเด็กนักเรียนนะครับในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนกว่า 23 แห่งนะครับ
คราวนี้มาถึงเวลาที่พระครูปฐมสาธุวัฒน์อาจารย์เทพ เจ้าวาดวัดสี่แยกเจริญพรเฉลยแล้วล่ะครับ เมื่อไม่จัดมโหรสพแล้วได้เงินมาอย่างไร
โดยการวัดเนี่ยเปลี่ยนจากแนวมุมมองที่จะเอาเงินไปลงทุนมหรสพต่างๆเนี่ยเอามาปลูกดอกไม้แทน 1. รายได้จากการเข้าชมที่โยมบริจาคเข้ามาเนี่ย 2. วัดโอกาสที่จะเปิดขายน้ำขายข้าวตังที่รายได้ที่บริจาคก็เอาไปเป็นทุนการศึกษานะเด็กก็มีโอกาสเข้าวัดมาช่วยงาน
จะไปจังหวัดกาญจนบุรีใช้เส้นทางกำแพงแสนพนมทวน แวะเที่ยวทำบุญให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ และยังได้ทำทานให้กับเด็กๆด้วยนะครับ